เอาล่ะกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Resident Evil 2 Part B นะครับ Part B เรามาต่อกันเลยนะครับกับเนื้อเรื่องของ Claire Redfield นะครับหลังจากที่ได้ไอ้ C4 ตะถุนนั้นมาแล้วผมเองก็นั่งคิดทั้งคืนเลยไม่รู้เหมือนกันผ่านไง เอาเป็นว่าเราจะเล่นกันแบบ วิ่งสู้ฟัดนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้มีคุณบาคุปอนเนี่ยแล้วก็คุณโซลามังเนี่ยอยู่กับเรานะครับตอนนี้ ก็ขอเสียงหน่อยครับทุกคน
เป็นพะโล้
เสียง
เป็ดพันโลนะครับเป็ดพันโลแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อนเสียงมันดังเกินเดี๋ยวหูผมแตก อะไรประมาณนี้ มาต่อกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมปาก่อนก็ ดูกันไปจุใจเลยครับ40 กว่านาที เดอยู่ เอาเป็นเราจะลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับคงไม่เจอไอ้คุณ X หรอกครับ ไอ้คุณ X นะครับ Mister X นะครับเขาชื่อว่า Mister X
คุณเอ็กนี่เขาใช้ butter ติดมือหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะยิง Buster ใส่ผมได้หรือเปล่านะครับทุย
เขาเปลี่ยนเกาะได้เลยครับ
เอ้ยใช่ตอนหลังก็เปลี่ยนเกาะได้นะครับ
เปลี่ยนเป็นเกาะเนื้อเด็ก
เกาะเนื้อนะครับเอ้ยแต่เนื้อของเขานี่เหนียวนะครับยิงไม่เข้าเลย แป๊บหนึ่งนะครับ
พูดถึงภาคนี้แล้วอยากเล่นเนี่ยครับ
อยากอะไรครับ
Operation Raccoon City
Operation Raccoon City นะครับ
ภาคเดียวกันนี่ครับ
ก็ผมมาให้คุณโหลดแล้วอ่ะบอกว่าจะ cast ด้วยกันแต่คุณก็ไม่ยอมลงอ่ะ ผมมารอคุณอยู่เนี่ย
เล่นไม่ได้
โอ้ ไปกันต่อดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลา เสียงประตูปวกกินครับช่างมันครับเราต้องวิ่งหากันนิดนึงนะครับช่วงนี้และตอนนี้ในตัวผมมี C4 อยู่อ่ะโอ้โห นั่นอยู่อ่ะ หลงทางแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะผ่านไง หลงทางแบบรุนแรง เราจะวิ่งไปตามน้ำแล้วกันนะครับตามปกติผมเชื่อครับว่าเราจะต้องผ่านมันได้กับไอ้เรื่องพันนี้ เอ้ C4 มันเอาไปทำอะไรวะนึกไม่ออกจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็ จะไม่มีการ
เอาไว้กิน
skip นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับสำหรับเกมนี้ เสียงสั่นเลยครับอืดมากเมื่อกี้กินน้ำเย็นเข้าไป วันนี้ฝนก็ตกใช่อยากจะขอกล่าวอะไรนิดนึงนะครับสำหรับทุกคนที่เรียนรอดอก็ฟังได้นะครับสำหรับทุกคนที่ไม่เรียนรอดอก็ข้ามไปเลยนะครับ skip ข้ามไปเลยขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านการเรียนรอดอนะครับขอให้สอบภาคทฤษฎีได้ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำได้หรือได้ทำก็ตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านได้นะครับ ขอบคุณครับมาต่อกันเลยนะครับ
ทำไมอยู่เรื่องนี้ครับ
ฮะ
ทำไมอยู่ดีคุณถึงพูดเรื่องนี้ครับ
อ้าวก็วันนี้สอบรอดอไม่ใช่เหรอวันอาทิตย์นี่วันนี้ ผมเองก็ไป
โรงเรียนคุณ จะโรงเรียนคุณโรงเรียนเดียวครับเพราะว่าพวกเราสอบวันพุธนะครับ
อ้าวพวกคุณย้ายไปเป็นวันพุธแล้วเหรอ
ผมยืนวันพุธตั้งแรกแล้วครับ
เฮ้ยไม่นะวันนี้ผมนั่งรถกลับบ้านมาจากการสอบเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ
โรงเรียนครับ
โอ้เข้ามา
ช่างมันครับผมไปดู SAO ต่อแล้ว
อะไรนะอะไรนะครับ
ผมไปดู SAO ต่อแล้ว
แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับออกไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอยู่กับคุณบักคุณปอน2คนเองก็ได้นะครับการแคสเกมเนี่ย คุณหลงทางอ่ะผมว่ามันต้องมีอะไรในห้องเฮียนั่นแน่เลยอ่ะเพราะงั้นก็ต้องเข้าไปสำรวจจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะ เลือกผมจะ
สงสัยคุณใช้สงสัยคุณต้องใช้ไอเทมลับแล้วครับ
อะไรครับไอเทมลับ
หนังสือสูตรเกม
ไม่ใช้ครับผมจะไม่ใช้มันครับถึงแม้จะเคยใช้ก็เหอะ เราจะวิ่งแบบอ้ากึ้ง เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้เอ้าไอ้เหี้ยตายเลย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยสุดท้ายสรุปแล้วห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ เราตายก็ดีเหมือนกันเราจะได้นี่ข้ามฉากตอนเดินไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลามาก แล้วมันจะไปไหนวะคิดไม่ออกว่า C4 ตายเลยดูสิครับ ตายเลยไม่น่าเลยจริงๆแคเรสฟิลของเราไม่น่าตายไม่น่าอายุสั้นอย่างนี้เลยนะครับ ต่อกันเลยดีกว่าเอ๊ะมันอะไรวะเฮ้ยกูหลงทางเลยเนี่ยตอนเนี้ย เดินอยู่อ่ะคุณบักคุณปอนครับอยู่กับผมหน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเงียบไปสิ
อะไรฮะ
โอ้แล้วจากที่แคทอีฟไปเนี่ยคุณก็แทบจะมีบทพูดเลยเนี่ย
เออผมกำลังยุ่งอยู่ฮะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออเล่นเฟซบุ๊กครับ <laughs>
เล่น Facebook นี่คือยุ่งแล้วนะครับ ก็หลงทางอ่ะ หลงทางอ่ะหลงทางอ่ะ อาจจะลองวิ่งมาทางนี้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยหรือว่ามันต้องไปขึ้นไปชั้นบนนะลองขึ้นไปชั้น ก็ไม่น่าได้ C4 มัน เอาไประเบิดหัวพ่อใครวะเนี่ย คิดไม่ออกจริงๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนเถอะ ในห้องนั้นไม่มีอะไรแล้วผมจะเข้าห้องนี้แทนแล้วกันนะ อย่างนี้มันต้องมีอะไรสินะบางอย่างที่ผมมองข้ามไปบางอย่างที่ไม่มีค่าพอบางอย่างที่มันไร้สาระ โอ้โห
นกผมครับ
โอ้โหวิ่งชนหลังซอมบี้ครับมันจะหันมากินผมแล้ว
เนื้อคุณไม่มีค่าพอหรอครับ
ขอให้มันจริงเลยครับ ตายยังวะ เรียบร้อยนะครับนอนหลับไปซะ เรียบร้อยอีกหนึ่งศพนะครับ ในห้องนี้มันต้องมีสักอย่างสินะ ต้องมีบางอย่างที่ผมมองข้ามไปอะมันได้มาแค่ C4 เองเนอะ เฮ้ยแต่ว่าไอ้ซอมบี้นี่จะมีดอกของอ๋อไม่มีนะครับ อ้าว ไอ้เหี้ย มันไม่มีอะไรจริงๆว่ะ ลองเดินเดินไปเผื่อจะเจอสักอย่างหรือมันอยู่ในนี้วะ แล้วแม่งบังคับให้ผมล้างฟิล์มมาผมว่าได้ล้างฟิล์มแน่เลยวันนี้ เกี่ย ก็ มีดีอ่ะหลงทางแล้วอ่ะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ Cast Resident มาแล้วผมหลงทางเนี่ย เป็นความน่าอับอายสุดๆเลยมั้งเนี่ย ยังไงตอนนี้ เดี๋ยว <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะทำไม น่าจัว แก มันเอา C4 ไประเบิดอะไรวะไม่เข้าใจ ใช่เปล่าวะ เอ๊ะมัน คิดไม่ออกจริงๆตอนนี้กำลังใช้สมองอยู่กำลังระดมสมองอย่าง เดินไปตามเส้นทางอย่างไม่มีจุดหมายตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันจะเดินไปที่สกินน้ำตอนนี้นะครับ เกี่ยวใช้ได้อยู่นะใช้ไม่ได้เลยดีกว่าพอพูดจริงๆแล้วว่า เก็บกุญแจอะไรไม่ได้เลยเหลืออยู่ทางเดียวแหละตอนเนี้ยขึ้นไปชั้นบนสุดที่ผมมองข้ามไปตอนแรกอะมันต้องมีสักอย่างสินะ อย่างเช่นกุญแจอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่อะไร เราแก้ปริศนาตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ยเราแก้ไปแล้วนี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอ้าเพื่ออะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีปิดสวิตช์แสดงว่ามันต้องมีสักอย่างสิเชื่อผมไหม ตรงเนี้ย อะไรล่ะ ผมคิดไม่ออกอ่ะ คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราเข้าไปสำรวจดูดิเผื่อมันจะมีอะไร ไม่มีอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะมาวนเวียนศีรษะอยู่แบบนี้
แต่คุณใช้เทมนับปะล่ะ
ไม่เอาครับไม่เอาผมจะสู้ไปด้วยกำลังของผมครับตอนนี้ ไม่ มันยังไงวะเนี่ยตอนนี้เราหลงทางอยู่นะครับตอนนี้เสียเวลาไป8 นาทีโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้างบนเนี่ยมันต้องมีสักอย่างอะเชื่อป่ะ เนี่ยไอห้องเชียเนี่ย ไอห้องเฮีย เข้าไปแล้วมีอะไรอยู่ข้างใน อะไร ยังรับไม่ได้นะครับวันนี้ หลงทางครับหลงทางหลงทาง วางซีโฟใส่แม่งเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ย ผมว่าได้สคริปต์แน่เลยให้ยังปล่อยไว้แบบนี้ หลงทาง เอาไงดีวะเอาไงดีอะเอาไงดีเดี๋ยวก่อนเราข้างล่าง เอ๊ะพอจะจำอะไรได้คร่าวๆนิดนึงนะครับตอนนี้ เริ่มจะฟื้นความทรงจำขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนมันจะต้องมาทางนี้สินะ โอ้โหแกยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ตรงนี้สำรวจได้ไหมถ้ามันสำรวจไม่ได้เลย เอ้ย C4 มันใช้ทำอะไรวะ C4 C4 เอาไงดีเอาไงดีคิดไม่ออกเลยตอนนี้ เราจะยอมแพ้อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเราต้องวิ่งต่อไป กลับมาที่ห้องนี้อีกแล้วนะครับ ผมรู้แล้ว น่าจะเกี่ยวกันเลยนะกับอะไรสักอย่างตรงนี้ จริงไหม อ่าฮ่า จริงด้วยในที่สุด เรียบร้อยในที่สุดโอ้โหนี่เป็นห้องเลยนี่ผมคิดว่ามันเป็นประตูเชื่อมต่อไปข้างนอกอะเนี่ยไม่บอกว่าห้องนี้ไม่รู้เลยนะนี่ เยสในที่สุดเราก็ผ่านมาได้ความลำบากนิดเดียว ถุยเหอะจะตายอยู่แล้วจะทำอะไร
Oh, I'm terribly sorry. <laughs> I thought you were another one of those zombies.
Are you Chief Irons?
Yes, that's me. And just who are you? No, don't bother telling me. It makes no difference. You'll end up just like all the others.
That's the mayor's daughter. I was told to look after her, but I failed miserably. Just look at her. She was a true beauty. Her skin nothing short of perfection. But it will soon putrefy and she will turn into a zombie within the hour, like all the others.
There must be some way to stop it.
In a manner of speaking, there is. Either by putting a bullet through her brain, or by decapitating her completely. And to think that taxidermy used to be my hobby. But no longer. Please. I'd really like to be alone now.
เฮ้ยรู้หรือเปล่ากูจะหามึงเจอเนี่ยลำบากขนาดไหน
Please. I'd really like to be alone now.
โถคุณผู้หญิง ไม่น่าเลย ไปครับ ปล่อยไปไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ ตอนนี้ เรากำลังเดินทางอย่างทุลักทุเลอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้เป็นห้องที่คลาสสิกมากห้องนี้ มีเสียงไฟ อ้าวเฮ้ยกดผิดอีกแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่จะบอกว่าห้องนี้มันสุดยอดมากเลยประมาณนี้ นะครับ คุณบาคูปอนนะครับ เสียงไม่พึงประสงค์ อ้าวไม่วิ่งไม่ได้วะอ๋อเนี่ย เฮ้ย
Wait.
เดี๋ยว
Let me go!
ไปกูไป
Easy, easy there. I'm not a zombie.
แล้วเราก็เจอนะครับกับ ตัวละครใหม่
You're safe now.
ที่คุณก้องเขาชอบมากครับ เพราะเขาเป็นโลลิคอน โลลิคอนนะครับ ตอนนี้
My name's Claire. What's yours?
Sherry.
Do you know where your parents are?
They both work at the Umbrella Chemical Plant, near the city limits.
The chemical plant? Then what are you doing here?
My mom called and told me to go to the police station because it was too dangerous to stay at home.
From the look of things, I'd say she was probably right. But it's dangerous here as well. You'd better come with me.
But there's something out there. I don't know what it is, but I saw it. Much larger than any of those zombies. And it's coming after me.
What was that?
เสียงใคร ร้อง
That's what I was telling you about. It's here.
Sherry, wait!
อยากรู้ว่าโตขึ้นเชอรี่ทำอาชีพอะไรนะครับ ก็ไปเล่น Resident Evil 6 กันละกันนะครับจะได้รู้ว่าเขาทำอาชีพอะไร อะไรเข้ามาได้แค่เนี้ย โหรู้เปล่าว่ากว่ากูจะหาห้องนี้เจอแม่งเสียเวลาไป <laughs> เสียไปเยอะชิบหายเลยเวลาแล้วเข้ามาก็ไม่ได้อะไรด้วยนะเนี่ย ยังเลยขอทางผ่านหน่อยขอให้ผ่านหน่อยเถอะ มัน มึง รู้สึกตรงนี้จะปลอดภัยนะครับเราจะไม่พูดคำว่าปลอดภัยดีกว่าเดี๋ยวแม่งกลายเป็นอันตรายแทนนะครับ คำว่าปลอดภัยนั้นสำหรับเกมนี้ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยหรอกครับยกเว้นห้องเซฟเกม อ่ะแม่งไปกันแล้วเอ้ยทิ้งอะไรไว้บนโต๊ะให้เราด้วยอ่ะ
Chief?
อืมอืม
กุญแจ
อืม
กุญแจรูปหัวใจนะครับเราเป็นคนมีความรัก รู้สึกเราจะขาดอยู่อันหนึ่งนะครับไม่ใช่เราขาดอยู่ครึ่งอันนะครับตอนนี้ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมีแค่ครึ่งเดียวเองอะ ไปห้องที่ผมตายเมื่อกี้ครับ ใครเลยครับเมื่อกี้ทุเรศจริงๆไม่อัดรายการอยู่นะครับเนี่ย
มาคุปอนครับ
ผมรู้แล้วใครเดี๋ยวผมจะประนามชื่อคนนั้นเอง <laughs> ไม่เอาดีกว่าจะไม่ชอบประนามคนนะครับมันไม่ดีแต่ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ควรทำก็เถอะ เราจะไม่ยอมแพ้นะครับต้องสู้ต่อไปนะครับ เอาละวิ่ง วิ่งให้ไวเลยตอนนี้ เราเสียเวลามามากเกินไปแล้ว กะแค่หาที่จุด C4 แม่ง รอไปกี่นาทีนั่นนะเมื่อกี้เนี่ย แถมตายไปด้วยทีหนึ่ง ช่วงนี้จะว่าไป Mister X มันหายไปไหนเนี่ย เจ้าเหอะหายไปดีแล้วไม่อยากเห็นหน้า หัวล้าน
เขาไม่ได้หัวล้านเขาใส่หมวกกันน็อกสีฟ้าเลยครับ
หัวล้านครับเขาหัวล้านครับเขาไม่มีผมหรือว่าขนอะไรอยู่บนหัวสักเส้นเดียว แล้วตอนมันมานี่มันมาหลายตัวด้วยนี่ใช่ไหมเป็นมาต้องหลายถังอะตอนดูฉากมูวี่คลิปที่แล้วอะ ไม่ได้มีตัวเดียวด้วยนะส่งมาเยอะแยะ
ก็ที่เหลือเราตอนภาคโอเปอเรชั่นเก็บหมดแล้วครับ3-4 ตัว
โอ้โหใช่ครับ 3-4 ตัวทำไมมันเก็บง่ายจังแล้วไม่มีไอตัวภาค2ภาคเดียวที่ตอนหลังมันวิวัฒนาการไอ้ เหี้ยตกใจ ไปนะ เชี่ยตกใจอ่ะเอ้ยดื้ออีก อย่ามันไม่ดีนะ กระสุนกู โอ้โหสภาพตอนนี้นี่สุดยอดมากเลยอะนาย แป๊บนึงนะครับขอ แป๊บนึงนะครับขอสคริปต์แป๊บนึงนะครับ
ฮะ